โอ้โหได้ตัว
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง เป็นการหาอยู่หากินด้วยชีวิตจริง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ที่รับชมควรมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ฝากกดติดตามช่องพรานป่า เอ็นเจ ด้วย
ครับก็สวัสดียามบ่ายครับวันนี้ก็ พามาหาปลาไหลครับ กับพ่อใหญ่เสียงนะครับ นี่ อากาศร้อนๆหลบลมก่อน
โอ้โห
หมายเราวันนี้ก็
เดี๋ยวพอน้ำมันแห้งไปแล้วเนี่ย
อืม
เข้ามาใหม่เนี่ย
หมายเราวันนี้ก็เป็นหมายเดิมที่เคยมาหาแต่ก็ไม่ได้มานานนะครับ
เจาะรูใหม่อย่างเดียว
นานจัดนะครับ หลายเดือนแล้วครับ
เจาะรูใหม่อย่างเดียวเพราะว่า
เนี่ย เดี๋ยวรอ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 ไปนี่ครับ
เจาะรูใหม่แน่ๆเพราะว่าเนี่ย
เหยื่อนี้ที่ใช้นะครับก็คือ เนื้องัวนะครับนี่ครับเนื้องัว ในถุงนี้ เดี๋ยวมาดูสูตรการใส่ของพ่อใหญ่เสียงนะครับ ครับตอนนี้ผู้ใหญ่เสียงก็เริ่ม
เดี๋ยวมันแห้งไปแล้วนะ
แหวกหารูนะครับ
แห้งไปแล้วน้ำแห้งไปแล้วเนี่ย เดี๋ยว
ไม่เจอครับไม่มีรู ดูสูตรแกหารูนะครับ นี่พอข้างหน้ามีรูดูเลยพอนะ นั่นน่ะหน้านะ
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่ไง ครับวิธีการหาของพ่อใหญ่เสียงนะครับ ค่อยๆไล่ไป ตรงไหนรูมีตัวแกก็จะใส่นะครับ เอาละครับตอนนี้ผู้ใหญ่เสียงเจอรูนะครับ นี่กำลังใส่นะครับรูแรกของเรา ก็พันไว้ดิ
ไม่พันครับ
ไม่พันไม่ได้เดี๋ยวมันดึงเข้าไปอีก
ปล่อยมันเถอะ มันจะไปไหนหรอก
พันรอบเดียวยังดี เอาละครับ พ่อใหญ่เสียงรู้ พ่อใหญ่เสียงเจอรูพ่อใหญ่ใหญ่ครับนี่นี่ พ่อใหญ่เสียงบอกตัวนี้ใหญ่มาก นี่ครับ นี่ก็ที่ผมบอกนะครับเหยื่อเนื้องัวนะครับ
ให้สองชิ้นไปเลย
ตัวใหญ่นะ นี่ครับวิธีการใส่ของแกนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ผู้ใหญ่เสียงใส่ไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวลุ้นอีกทีนึงก็คือ ตอนยามนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ นี่ครับหลังนี้กินแล้วครับเชือกตึงเป๊ะเลยเดี๋ยวผู้ใหญ่เสียงดึงดู
มันคาบเล่นเฉยๆเปล่าเนี่ย
อยู่เหรอ
คาบเล่นเฉย
ข้ามไม่เฉยไง
อืม
ไม่สู้เลย
ติดอยู่วะนี่
ติดปะ
อาจจะติดด้วย
เออมาแล้วปลารับแขกแล้วครับ
อืม ไม่ถอยอ่ะ
โอ้โห
ไม่ถอย
กำลังกินกินยังไม่ดี ครับเดี๋ยวเรารออีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวค่อย ไปลุ้นกันนะครับว่าจะมีผลงาน ความหมานมาฝากไปพี่น้องหรือเปล่าครับ เนี่ยครับก็มามันมีรอยคนใส่ก่อนล่วงหน้าแล้วครับ ถุงมัดเป็นแถวเป็นแถวแถวหมดเลย นี่ครับมะขามป้อม นะครับผู้ใหญ่เสียงกินแซ่บๆวันนี้ก็ใส่แค่ยี่สิบหลังนะครับ ดูแล้วเป็นไม้เก่านะครับผู้ใหญ่เสียงบอกจกไปนี่รูไม่ลื่นเลย ลองเสี่ยงดูก่อนนะครับ เมื่อกี้ตอนจะมาพักก็ดึงไปหลังนึงนะครับ พลาดนะครับ อืมขามป้อม อือหือโอ้ย ครับตอนนี้ก็ได้เวลา เก็บเบ็ดเราแล้วครับ โอ้หลังนี้ไม่ดึง เป็นร้อยเก้าครับ
เก็บเลยเก็บเลยลูกเก็บเก็บหมดเลยเก็บ
พ่อใหญ่เสียงไม่ไหวแล้วครับเมาแดดเหนื่อยครับ เดี๋ยวหลังไหนติดจะผมถ่ายดูนะครับ เอาละครับหลังนี้มีดึงครับ มีลุ้นมีลุ้นตึงเปี้ย ลุ้นครับลุ้น โอ้โห มาลูกมา โอ้มันสู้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 อยู่ โอ้โห ดึงแรงเท่าละ สู้ด้วย กึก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  โอ้โห โอ้โห สู้ด้วย ดึงไม่มา เดี๋ยว ปล่อยเชือกก่อน เอาไหม อีกทีนึง ต้องจกหรอมั้งเนี่ย เดี๋ยวตึงตึงเนี่ย กลัวหอยบาด เดี๋ยวต้องลงเองนะครับ อือหือ โอ้โหดึงไปไกลด้วยอะ อยู่ข้างบนนู่นอะข้างหน้านู่น ไม่ออกด้วย ถึงด้วยทางนี้นี่วะ โอ้โห สู้มือซะด้วยสินะ อือหือ สุดยอดตัวเนี้ย อยู่ข้างบนเลยอะ มาแล้วโอ้โหตัวสวยด้วย เต็มแรกแฮกมานครับ นี่ครับมาแล้วมาแล้ว เต็มแรกแล้ว นึกว่าจะไม่มีตัวหลงเหลือซะแล้วครับ หมายซ้ำเก่าเขา ครับดูหลังต่อไปครับฝั่งนี้ไม่รู้นี่แล้ว ดึงโฟมไปข้างในนู่นเลย ดีไม่เข้ารูครับ โอ้โหเอาอีกแล้ว อุ๊ย สู้ไหม ดึงมาง่ายแท้ละ อยู่ปะเนี่ย นิ่งๆอยู่ไหม โอ้ไม่อยู่ครับ หลุดพลาด เอาละครับหลังนี้มีดึงครับดูเชือกครับตึงเลย ขาวๆนะครับ เนี่ยผมมามันจะมีเนี่ย ธงกันนะครับสีขาวกับสี เนี่ยสีเออเดี๋ยวนะสีน้ำเงินนะครับ แพ้วไว้แพ้วไว้ ใส่เขามาหากันนะครับนู่นอีกเป็นแถวเลยครับนี่ไงเห็นไหม ธงมัดกับไม้อยู่เนี่ย แล้วก็ตรงนู้นอีกน้ำเงินน้ำเงินครับไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า เนี่ยเป็นแถวเป็นแถวแล้วก็ขาวนี่ครับเลยไปน้ำเงินไปเนี่ย ขาวนี่ ตั้งเป้าไว้สักสามตัวก็โอเคครับ <laughs> วันนี้ครับ เพราะว่าเหมือนจะเป็นหมายเก่าเขานะครับ เนี่ยรอยจกนี่ก็ใส่รูเก่าที่เขาจกไปนะครับ ลุ้นกันมีตัวป่ะ แต่ก็มีดึงอยู่ นี่ครับรอยเก่าทางนั้นที่ผมใส่กันนะครับ เชียงไม่ไหวครับร้อนแดดน็อกไปแล้ว โอ้ มันจะมีตัวนะเนี่ย ดึงทะลุเชือกไอ้ทะลุอันนี้ไปเลย ว้าย มันเบาจังละ อยู่ไหม ไม่อยู่ โอ้พลาดอีกแล้ว ครับหลังนี้ก็เหมือนจะดึงอีกแล้วครับ อึ๊บอึ๊บ สู้ไหม นิ่งอีกแล้ว โอ้ ปลามันรู้เชิงแล้วมั้งครับ หืมโอ้สู้สู้สู้ อืมมีดึงมีดึงกลับ เดี๋ยวของงมกันครับ เดี๋ยวปลามันรู้เชิง โอ้หอยบ้านนะครับ ตั้งกล้องก่อน ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ ดูกันจะมองเห็นหรือเปล่า ไปลงน้ำอีกแล้วพี่น้องสู้มือด้วย เชือกอยู่ไหนเนี่ยหาโอ้อยู่นี่ โอ้ตึงเป๊ะเลย มาไหม โดนหอยแน่ดังกึดแล้ว มาลูกมา เร็ว มา มาลูกมา ตัวสวยอยู่โอ้โหนี่ไงหอยนี่ครับ นี่มันจะบาดเอาดังกึดกึดเลย โอ้โหเชือกจะขาดแล้ว โอ้โหเชือกก็จะขาดด้วย โอ้โห หลุดเลย เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห หลุด โอ้โห ขาด เรียบร้อยครับเชือกขาด โดนหอย ตัวสวยด้วย โอ้โห จะได้ สู้กันต้องนาน เป็นเชือกขาดเลย หอยข้างล่างมันเยอะครับ พลาดเลย ครับหลังนี้ก็เหมือนจะดึงอีกแล้วครับ คนเดียวอย่างว่านะครับมันยุ่งยากครับผู้ใหญ่เสียงดันเมาแดดไปก่อน แดดมันร้อน แดดได้คอนอนนะครับเหนื่อย นี่ ไม่รู้มีตัวอยู่เปล่า ดู ปึ๊บ ลุ้นด้วยกันครับ ว้ายไม่มี พลาดอีกแล้ว ครับตอนนี้ก็ยามเสร็จแล้วนู่นครับแปลงวางไว้นู่นเบ็ดหายสองหลังนะครับนู่นผมเลยเดินข้ามฝั่งมาฝั่งนี้นะครับ สังเกตดูรูนู้นนะครับเห็นโฟมแดงๆอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะ เนี่ยอยู่รูนี้นะครับ หาเบ็ดไม่เจอครับใบตองมันแห้งนะครับทำใหม่ไว้ แห้งเลยหาไม่เจอ นู่นอยู่ในรูนี้ ก็ดูแล้วใหม่นี่เหมือนคนจะมาหาเยอะหรือยังนั้น เหมือนมีรอยขาน็อกนะครับเต็มหมดเลย เดี๋ยวเรา ทำหมายไว้ก่อนจะข้ามไม้ไปนี่ นี่มาตรงนี้ แต่อีกหลังหนึ่งยังไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ เราใส่ไว้ยี่สิบหลังนะครับ ก็นับเบ็ดดูได้แค่สิบแปดนะครับ นั่นนะ มี เมื่อกี้ทำหมายไว้ตรงนี้นะครับว่าตรงข้างมาตรงนี้เดี๋ยวเรา ลองดูนะครับ ผลงานจะมีตัวอยู่ป่ะ ตรงไหนแล้วเนี่ยโอ้นู่นนะดึงโฟมไปนะครับเห็นปะ นู่นนะครับแดงๆ ดึงไปข้างในเลย แต่โฟมโอ้โห ไม่เชือกเลย โอ้โหผมต้องเอามือจกแล้วครับตึงเป๊ะเลยเดี๋ยว วางกล้อง ปึ๊บ ไม่รู้มุมจะได้หรือเปล่า ไอฉากที่ปลาไหลขาดไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะครับ <coughs> หอยมันเยอะ อือหือ ถึงเป๊ะเลย นิ่งๆด้วย โอ้โห อยู่ไหนเนี่ย เจอแล้วหอยทั้งนั้น โอ้โหไปเรื่อยไปเรื่อยเลยอะ ติดไม้ โอ้โหได้ตัว ยังมีหลงเหลือให้เราอยู่ครับ ก็ที่ใส่มาก็ เจออยู่สามตัวนี่ครับ เห็นตัวแล้วก็ตัวนั้นก็หลุดไปแล้ว โอเคครับ หมายนี้ก็ได้ไป สองแต้มนะครับ ยังไงก็สามเลย เชือกขาดไปตัวนึงครับ จับตัวมาแล้ว หอยบาดขาดไปเลย เดี๋ยวดูผู้ใหญ่เสียงจะไปใส่อีกหรือเปล่า ถ้าไม่ใส่ก็น่าจะได้กลับบ้านนะครับ เพราะแกก็ ร้อนแดดนะครับ ไม่ไหว จะเป็นลมขอนอนครับ ครับก็คือผลงานเราวันนี้นะครับ ได้มาแค่สองแต้มนะครับ หลุดไปตัวนึง เสียดายเชือกขาด เดี๋ยวจะนั่งรอแป๊บนึงว่ามันจะโผล่เปล่านะครับ เดี๋ยวเสียงก็ไม่ไหวครับ ร้อนแดด
คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับผมจากทีมงานพรานป่า เอ็นเจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า